สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox กับแมปผมขอเรียกว่ารถไฟผีแล้วกันดูหน้ามันดิ แมปนี้นะผมบอกไว้ก่อนเลยผมยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ แค่เห็นหน้าปกนี่ก็ ดูน่ากลัวแล้วอุ้ยเยอะเหมือนกันนะ กว่าจะสร้างได้เกมหนึ่งดูดิ สุดยอดเลย เออดูเรามาดูกันว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนนะครับ ขออย่าน่ากลัวเยอะเลยเดี๋ยวหัวใจวายเอ้ยเนี่ยผมผมชอบระบบไอ้นี่มาระบบถือปืนนะวะ ดูดิ ถือแล้วเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งอะ ถ้าเป็นมุมมองบุคบุคคลที่สามก็จะเป็นคุณนะครับ ยืนมองเขาชอบกันนะฮะ ได้แค่มองครอบครองไม่ได้ อ่ะเข้าสู่เรื่องเกมกันเถอะ แล้วกัน นี่เพื่อนเนี่ย ปืนลั่นปืนลั่นเพื่อน อย่าตกใจ กระสุนเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ แสดงมันต้องมีประเด็น เฮ้ยอะไรอ่ะ เสียงอะไร เว้ยมีหลอดเลือดไอ้เหี้ยผีรถไฟ ไม่รู้อะไรยิงไว้ก่อน ขอไปดูหน่อยดิ นี่ไงเจอแล้ว มาไล่ตามรถไฟเออ เย็ด อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวคนยิงมัน มองไปมองมามันก็เหมือนปูเหมือนกันนะ เฮ้ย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  เฮ้ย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  จะตายจะตาย กระสุนหมดดีกว่า อย่างน้อยมันก็ไปแล้วนะ รักษาตัวเอง อ๋อมีพันยาด้วยเฮ้ยเจ๋งอ่ะ แต่พี่รักษานานไปหน่อยป่ะ มันมาอีกแล้วไอชิบหายมาอีกแล้ว เอ้ยถอยดิมันมาแล้วเอ้ย เฮียมาไล่ตามผมคนเดียวเลย ขอเวลาสักพักได้ไหม ได้มาสองนัด อุ้ยอุ้ยมันยิงตอบไปด้วย อุ้ย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมันเป็น เอฟ ซี ผมแน่เลยเว้ยมันเอาแต่ผมเอ้ยถอยดิเพื่อน กระสุนหมดอีก เออ โอ้โห ผมตาย เฮียมันโคตรดุเลย เตรียมปืนก่อนเลยผมอะ เตรียมกระสุนให้พร้อม ผมไม่รู้ว่ามันกดได้กี่ครั้งกดสองเลย ดูเหมือนถ้ากระสุนยังไม่หมดดีจะไอ้นี่ไม่ได้นะ ขอเป็นมุมมองนี้แล้วกัน เตรียมปืนให้พร้อมเอ้ยยังไง เจอแล้ว นู่นนู่นวิ่งนู่นยิง ยิง นี่เรากระสุนอุ้ย เฮ้ยชักกระสุนโคตรช้าเลยลูกซองยิง โดน แต่เบามากโดนอยู่ นี่เรากระสุนยิง โอ้โหขบวนโดนเอ้ย มันถอยไปแล้ว ได้เวลารีโหลดกระสุนแล้ว ใจเย็นๆนะเพื่อน ยิง ยิง กำลังทำการชักกระสุนยิง เฮ้ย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  อุ้ย เฮีย นี่ไงจ่อเลย เฮ้ยมันหนีมันหนีตัวมันจะตาย อุ้ยเอากระสุนโคตรช้าเลย โอ้โห ชักกระสุนดิเพื่อน เออ เอามันบั๊กเหรอ เดี๋ยวผมขอเติมกระสุนดูดิเอาได้อีกป่ะ ชิปมันมาอีกแล้ว ยิง โอ้โห มันมันบั๊กหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มันชักอีกรอบนึง เอ้า ทำการยิง โดนโดนโดน โอ้โห ชักกระสุนโคตรนาน พระเจ้าช่วย กระสุนหมด มันหนีอะ มันหนีอะ ขอเติมกระสุนกันนะ อุ้ยได้มาหกนัด แจ่มเลย ปืนลั่น พระเจ้าช่วย เฮ้ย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  โอ้โห เขายิงกันจนจะตายแล้ว ผมยังรีโหลดอยู่เลย เออ โดนอยู่ ตัวมันจะตายแล้ว โดนอีกนัดเดียวก็จะตายแล้วมั้งมันอ่ะ หายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย สนุกนะ แมปเนี้ย สนุก แบบได้บรรยากาศคาร์บอยเลย มันคงไปหิวเลือดปะวะ กลับมาเลือดเต็มอะไรงี้ปะ ถ้ามันหายไปนานๆงี้ขออนุญาตรีโหลดกระสุนแล้วกัน เฮ้ย นั่นมันปะน่ะ โอ้โห มันกลับมาเลือดเต็มจริงๆด้วย อืม อุ้ย มันกลับมาดุกว่าเดิม เฮ้ย ดูเหมือนเราจะวิ่งมาถึงสถานีว่ะ เย่ ชนะนะฮะ วู้ แม่งสนุก สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าปืนเราดีกว่านี้อะ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปรถไฟผีนะ ใครชอบก็มาเล่นกันได้นะ เดี๋ยวทิ้งชื่อแมปให้ใต้ล่างคลิปแล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะฮะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม